สาวปารีเซียงมาแล้วค่ะ เมื่อคืนช่วงดึกๆเกือบเช้าตรู่ไทยนะคะ น้องลิสมาอัพภาพสวยๆลงทาง IG ส่วนตัวด้วย กับแฟชั่นแรกที่เราเห็นกันตอนอยู่ปารีสนะคะ ก็เป็นภาพของน้องเนี่ยอยู่ที่ระเบียงซึ่งด้านหลังมุมข้าง ก็เป็นวิวที่มองเห็นหอไอเฟลด้วย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ Thailand Style เช่นเดิมค่ะ ยางมัดผม Celine ที่ข้อมือนะ signature ของน้องเขา แล้วก็มีไปเจอภาพนะคะ ไม่ใช่ภาพไปเจอเสื้อตัวหนึ่งเป็นรูปตัวเองบนเสื้อยืดด้วยนะคะ ไม่รู้ว่า moment เจ้าของร้านตอนนั้นเป็นยังไงนะ อาจจะทั้งแบบดีใจตื่นเต้น แล้วก็อาจจะมีแอบหวั่นเรื่องลิขสิทธิ์หรือเปล่า เพราะว่าเจ้าตัวมายืนอยู่ตรงนี้เลย แต่ไม่เลยค่ะ เด็กน้อยขอแชร์ภาพเก็บเป็นที่ระลึกนะคะ คู่กับเสื้อตัวนั้นไปเลย จะได้รู้ว่าตัวจริงคือหนูสวยกว่าในรูปอีกนะ แล้วก็อีกลุคนึงค่ะที่น่ารักมากๆ แล้วก็ไม่เคยเห็นน้องในลุคนี้บ่อยนัก ก็คือภาพนี้เลยนะคะ ผมเปียใส่หมวกกับเสื้อคาร์ดิแกนของแบรนด์ Celine คือง่ายๆอะค่ะ mix and match ลุคนี้มาได้ลงตัวมากลูก ชุดนี้คือตะมุตะมิลูกน้อยหอยสัง เป็นภาพที่แฟนเจอน้องที่ปารีสนะคะ ก็เลยขอลายเซ็นเจ้าตัวมาด้วย ถ่ายภาพมาแล้วก็เอามาอวดลงทางโซเชียลให้แฟนๆท่านอื่นอิจฉาเล่นนั่นเอง แต่ใดๆค่ะต้องบอกก่อนว่าภาพเมื่อคืนนะคะ เซตภาพที่น้องได้โพสต์ลงทาง IG เนี่ย มีหนึ่งคนสำคัญค่ะ ท่ามกลางคอมเมนต์ของเหล่าแฟนคลับ ที่แหม่เล่นมาบอกรักน้องแบบตรงๆเลยนะคะ ก็คือแอดมิน Facebook App อีกแล้วค่ะ ที่ไม่ว่าจะงานไหนๆนะ เขาก็จะชอบมาวนเวียนคอมเมนต์ให้น้องสาวเราเสมอ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook เอ่ยหรือว่าแม้กระทั่งทาง IG เอาง่ายๆอ่ะคือคลั่งรักมากตั้งแต่ช่วงก่อนน้องปล่อยอัลบั้ม LISA ออกมาแล้วนะ เรียกได้ว่าสั้นๆคำเดียวอยู่เลยค่ะ Je t'aime LISA ผมรักคุณอ่ะเอาสิไปแย่งกับหนุ่มๆสาวๆทั่วโลกเองแล้วกันนะคะ ได้ข่าวว่าคิวยาวไปถึงดาวเสาร์โน่นแน่เดี๋ยวยังไงก็สำหรับคลิปนี้แอดมินเอามาอัปเดตไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันค่ะ